สวัสดีปีใหม่ครับ วันนี้นะครับเราจะมารีวิวรถ Suzuki Carry ตัวโฉมปัจจุบันฮะกันดูนะครับผม ครับผม คันนี้วิ่งน้อยมากเลยนะครับผม สี่พันแปดร้อย กว่าโล เป็นปี ที่แล้วนะครับ ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับผม รถยังไม่ถึงปีนะครับ รถยังไม่ถึงปีนะครับผม สภาพใหม่เอี่ยมเลยฮะ ทุกอย่างเดิมหมดเลยนะครับ อันนี้จะมีล้อแม็กนะฮะเสริมเพิ่มเติมขึ้นมานะครับ เราไม่ต้องไปทำเพิ่มเลยนะครับ เพราะว่า standard จากโรงงานมันขอบ สิบสาม เองนะครับ อันนี้เปลี่ยนเป็น ขอบ สิบห้า เรียบร้อยนะครับ เป็น หนึ่งเก้าห้าหกห้าสิบห้า นะครับ ใส่แม็กของ Honda คือเอาไปใช้งานได้เลยนะครับ ไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับผม วิ่ง สี่พัน กว่าโล ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ คันนี้ จะมีหลังคานะครับ เป็นหลังคาตะแกรงผ้าใบนะครับ สามารถปิดกันฝนได้ทุกด้านเลยนะครับ แล้วก็พื้นนะฮะ จะปูด้วยแผ่นมีเนียมนะครับ เรียบร้อยหมดทุกอย่างนะครับผม สภาพเหมือนรถใหม่เลยครับผม นะครับ ยางกันกระแทกสีดำยังอยู่นะครับ ยางอะไหล่นะครับ ยังอยู่เดิม ไม่เคยลงพื้นเลยนะครับ ทุกอย่างเดิมหมดเลยนะครับคันนี้ สภาพ เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ แต่เราจะได้ล้อแม็กกับยางที่ ไม่ต้องไปทำแล้วนะครับ เพราะว่าของเดิมมันขอบ สิบสาม มันจะวิ่งแล้วมันจะ อาจจะ วิ่งเร็วไม่ได้นะครับ มันอาจจะล่อนๆนิดนึงนะครับผม แต่อันนี้วิ่งทางไกลได้สบายมาก ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ไมล์ สี่พันแปดร้อย กว่าโลนะครับ คันนี้ยังมีวารันตีจากศูนย์อยู่นะครับผม ศูนย์เขารับประกัน สอง ปีนะครับผม มี book service เรียบร้อยนะครับ น็อตไม่มีขยับไขทำสีนะครับผม เครื่องเงียบมากเลยครับ ลองดู ไม่มีที่ติเลยครับคันนี้ นะครับ book service อยู่นะครับผมคู่มือการใช้รถอยู่นะครับ อันนี้เพิ่งเข้า เพิ่งเข้าศูนย์ล่าสุดนะครับ ตอนแปดร้อยกว่าโลเดือนเจ็ด เดือนเจ็ดปีที่แล้วนะครับ ตอนเข้าแปดร้อยกว่าโลนะครับ ครั้งต่อไปก็หมื่นโลนะครับ หรือหกเดือน ระยะใดระยะหนึ่งถึงก่อนนะครับผม ไม่ผิดหวังเลยครับคันนี้นะครับ ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ มี warranty ให้เรียบร้อยนะครับ จากศูนย์นะครับ มีหลังคา มีเนียมหลังคานี่ก็เกือบ สองหมื่น แล้วนะครับผม คันนี้เราจะขายถูกมากๆเลยนะครับ ราคาอยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม เครดิตดีฟรีดาวน์ได้นะครับผม ผ่อนสบายๆเบาๆ ถูกกว่าป้ายแดงเยอะเลยนะครับ สนใจติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า สอง สาม หก เก้าพัน นะครับ ขอบคุณมากครับ